เอาไม่ไม่เดี๋ยวให้แล้วไม่ ไม่ถูกจะมาล้อมบ้านฉัน <laughs> นาเนียเดี๋ยวยายมา อยากโดนไหม ฮะ วันนี้ดูลูกนุ่นขอกินถั่วทั้งวัน <laughs> มรดกเป็นของเนี่ยถั่ว ได้ข่าวว่าดินทาฉันเหรอเฮ้ยไอ้มิ้นมา <laughs> มิ้น มึง <laughs> นี่แหละไอ้มิ้นน่ะที่วันนั้นหนูก็ขวัญหนูก็ไอ้ขวัญดินทามาด่ะ ฝันไปไหนวะ <laughs> อุ๊ยขอบคุณครับ มิ้นวันนั้นมึงโดนยับเลย พูดจริง ร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเร็วๆรีบกดยืนยันกันเข้ามาเดี๋ยวสิบห้าเซตสุดท้ายแล้ว ใครปิดสิบห้าเซตนี้ให้นะขอให้พรุ่งนี้ถูกหอบยอ อ๋อขวัญมีเล่นลิเก อืม ใช่ใช่เนี่ยเพื่อนกันนี่แหละร้อยแปดสิบแล้ว วู้ฮู้ เร็วนะเร็วนะ เฮ้ยอย่าพิมพ์อย่าพิมพ์คำว่าหอวยอ อย่าพิมพ์ อย่าพิมพ์คำหอผมไม่เอาจะห้ามพิมพ์หยุดพิมพ์ตัวนี้ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยใครฟังบ้าง <laughs>
เดี๋ยวนะ
บายบาย